เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟซีทุกท่านเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะฮะ เอฟซีจากสวีเดนเลยนะครับนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
โอ้โห นี่มาพี่อะไรครับเนี่ยฮะ
พี่คล้ายจ้า
พี่คล้ายมาจากสวีเดนเลยเหรอ
จ้า
นะครับ
<laughs>
ดูจากที่นู่นมาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ
ค่ะดูที่โน่น
โอ้โหมาไกลเลยนะเนี่ยฮะนะครับ
<laughs> ถูกใจ ถูกใจมาจอง <laughs> จองไว้ก่อน
ถูกใจ มาจองไกลมากเลยนะฮะ
<laughs> ค่ะค่ะ จองไว้ก่อน
บ้าน ตัวพี่เขาอยู่สวีเดนเลย แล้วก็เขามีบ้านอยู่ที่บุรีรัมย์
ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ติดตามมาก็เป็นปีนะเห็นน้องสาวบอกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็วันนี้ได้พี่คล้ายก็ได้มาจองรถ
ใช่ค่ะ
จองรถอะไรครับวันนี้
ฟอร์ดค่ะ ฟอร์ดสีน้ำเงินค่ะ
Ford Ford สีน้ำเงิน Ford Ranger นะฮะนะครับ
ค่ะ
สวยมากเลยนะฮะนะครับ สี่หมื่นกิโลเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อไปใช้ที่เมืองไทยใช่ไหม
ไปไปใช้ค่ะ
ไปใช้เอง
ก็จะมาปีละครั้งใช้ปีละสี่อาทิตย์
ไปเสียสี่อาทิตย์นะฮะโอเค
ค่ะ แต่จะมีคันเก่าอยู่บ้านคันหนึ่ง
นะฮะวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะอุตส่าห์มา
จ้ะ ค่ะค่ะ
มาทั้งครอบครัวเลยนะฮะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ขอให้อวยพรวันนี้มาจองไว้หนึ่งแสนบาทนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
จองซื้อกันสดเลยนะครับครับเดี๋ยวมารับรถเมื่อไหร่ดีนะครับเนี่ย
ค่ะ จะซื้อเงินสด วันที่สิบค่ะวันที่สิบมกราค่ะสิบมกราค่ะเดี๋ยว
วันที่สิบนะ นะครับได้เดี๋ยวสิบมกราเดี๋ยวทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะเดี๋ยวลงเครื่องเดี๋ยวมาเลย
ลงเครื่องแล้วมาเลยนะครับนะฮะโอเคขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายนะฮะ
จ้ะ ลงเครื่องมา ค่ะขอบคุณค่ะ
จอง Ford Ranger แล้วนะมีเจ้าของแล้ว Ford Ranger
<laughs>
นะฮะปียี่สิบนะฮะนะครับ
ค่ะ
คันนี้นะครับที่พี่จองไว้เรียบร้อยนะฮะนะครับ
จ้า จ้า
ขอบคุณจริงๆเลยนะฮะ
จ้า
มีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะ
มีแล้วเรียบร้อยแล้ว
เห็นแล้วถูกใจไหมฮะ
ถูกใจค่ะ <laughs> ถูกใจ
ตรงปกไหมฮะน้อง ถูกใจนะนะครับ
ถูกใจจองเลย
จองเลยนะฮะจองไว้แล้วหนึ่งแสนบาทเนี่ยเงินสดเลยนะกราบขอบคุณ
<laughs>
เอฟ ซีสวีเดนด้วย
ค่ะ
เอฟ ซี บุรีอยู่บุรีรัมย์ด้วยนะครับยังไง
ค่ะ
นะถ้าใครสนใจมาซื้อรถเราได้เลยนะครับที่รถบ้านคุณชวลิตนะครับ
ใช่ใช่ เดี๋ยวโปรโมทให้ <laughs>
โอเคนะครับนะวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าจ้า จ้าขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ